นี่เอาข่าวกีมันกมาให้เลมาให้ดูถว่วไงในสัตมีเลทุกอ่างดานว่าไงนั่นนี่พวกขมิ้นน้องสะพัมมาดีเน้โรปามันยูในป่าจริงคือไม่คือมีหินไก่ โลออนคื้นนี่ไปได้แล้วโลปโลายนะชอนจนพ่อนนี่นะไปกินเลยเถิงในอ่ะถิงในจนพ่อนเลยก็เหาะตัวนึงตับไก่ยังยั้งต่างเลยร้อยนะมีแต่สิบปันนี่เอากรับกทายสวัสดีนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกท่านที่ติดตามหับสม สบายดีตอนค่ำคืนพ่อแม่พี่น้องเอา้าค่ำคืนเมื่อน,นี้มาทองว่าสรีอ้อไปหาการเบิ่งอันโกมาปางนะบางเธอมีเนื้อเขากินไปก็ผ่านต้นสองไอ้น้องแต่ก้าวจะไปนลำเดียวเคยหมานไนดะ้หมานว่สัตว์ใหญ่หมดแล้วส้วนพอซ้อนกับอันสองซ้อน,นเพื่อนนะไปจอบโกมาปางทางพู้เพื่อนเห็นมือค่ำนี่อันนี้นะค่อยสิไปทางบนต้นเพื่อนเห็นนี่ยละบางเธอมีบ้างมียังเข้าไปกินพ่อแม่พี่น้องเอ้อ ็นรอซื้อ,เ,อเกงขนาดทางลุ่มตะกงพ้นอยู่กินนะหามีมีมะมีตะเปิะมันปะถ้าเบิ้งนั้นเดียวสิมานเพื่อนเอไปกัน,กนคิดวิดีโอนี้กับเป็นพี่ที่สามแะ้วือ่อยพี่น้องเป็ดน้ำมันซัดไงบ่ nó sới cho thằng thơm độ bột được Mình hao kinh tuần này Mình hao kinh này tuần này Mình hao kinh này tuần này băng kín mẹ chào mẹ chào mẹ chào mẹ mà mẹ trong mẹ chào mẹ này mẹ chào mẹ chào mẹ chào mẹ này mẹ này mẹ chào mẹ nữa ก็นทุกคนกำลังเสีแจงคักแล้วพอดีเมื่อคืนนี้ไปการบ้างเห็นเห็นกินมาป่าง็ต้นไปเสร็จมันอ้นอด้วมีท่านช้ำตอนเช้าีม่เ้าไปจอกวงป่างไหมแต่รับเดิงก่อห้องกินมะป่างก่อนะหมโมไปสี้าวเง,งิบอบ ได้เงาชูงิงยืยิ่งมันนะเดี๋ยวผูกองจะเช่อของเชื่อ 你，买看块吧。 Bunny, thoa thang lắm bunny. Hang dang, mày thơ kling. Mày mặt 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 Chỗ mình cao mà đập ủng hồng mà Nào, mới phao đây Ủa, nó nay chúng nó bảng từ sau cô có hạn luôn này Xe đài đi Có hạn nào Cái đấy thơ đi ở hạn โ๊กนี่มันห้างุ๊กเหนือก,ก็ห้าโอ้ยน้ำปางนึงแต่ว่า,ายังมาลายเดี๋ยวชิลล์ขึ้นไปด้านนี้นะแต่จังเกี่ยวลงมา si o หอนะองก๊กเกักกักกักเอามาเหมือนเห็ดไม่สมออยู่อาหาเลาะเย็บปุ่มหักตะเปะพักนามก่อนเก้าเคยไม่มีบางอย่างใคไมเอาก้อนพอได้กิน thì cột mình có cái hang cái bên đây ไ,ไดนะ้อ่ะกี่ชีตอ่ะแหามาปรางก่อนไปโกุ้งมาปรางก่อนเอา,าปรางมากินอ่ะเดี๋ยวนี้ขึ้นเอามาปรางก่อนนะโอ้โหขึ้นได้หนระือบ่วค่อยกันแต่โกะมันสนะูงเติมนะเดี๋ยวขึ้นไปเอาก่อน นู oh ่นก็แต ah ่จะกินอยู่ทุกคนนลยกระหอกนะเฮาไม่ค่อได้ยิงกบนีเละเอาหอยกงมาปางเลยแบบนี้คือมาหอยเถิงพี่ละเดี๋ยวสิเก็บมา่อนปิดมาปางก่อนนี่ยน่าชัดกิ่นมาทุกคนเลยกลิ่นก็น่าชัดประเภทน่าจะเป็นนู่นไว้างประเภทนี้นะกระหอก

เฮ้ยมัล่ะชุกคนล่ะก็จะโหยแล้วก็เอาปัางกัน็จะมาทิตหน้านี้นะครูมไม่เป็นปังก็ได้กินทุกคนเลย Ủa, khá cục. chẳng ao cát lời nhiều khao nhiều của nó đèn như thế vì nè, ô tô ขี้ได้งานนี่เลยโอ้หน้าบางกิน่นก็มีนี่จากบางยังนงแล้วสะลายกระเฮชนะคอยเห็นไหมนี่นี่โอ้ผลไม้ป่า ปิดมาเลยทีมงานก่อนเจ้าของนำเลกก่นปิดกนดิเจ้าของก็ยากพอกันอืมอุ๊บอืมอันนี้เป,นเป็นเป้าอยู่นี่นี่นี่อื้มนี่โอ้ชุดลายมันก็นแห้วมันจะร่นคุน้ไมไหมล่ะ hình cái trong hao của mình à thưa ạ mà bằng cả đây lại tiếp nữa thưa ạ lại thử con này như bị thường đấy nhà phụ ngà ngà bằng bò tân ngà ทั้งทีง่องะเอาเดี๋ยวสิลงก่อนไปนี่ยานเนี่ยอยู่กองไม้นี่ลงมาตะโก้มาปางเฮ้อไหลไข่สดสิได้บิลา่าไปเลยมาไข่เต้าเขาห่านมานะทุกคนเลยนะสิดา นี่เลี้ยนเพินปีเลี้ยงนี่ก็ได้สองตัวพี่นี่ไม่ได้มาเห็ดเหนียวใช่รอเมื่อก่อนไปนี้สวายเต็มแล้วนะเก้าโมงเลยเจือเข้าเลยทุกคนเลยเปี่ยนใกล้กับคันที่ใกล้นะนี่นนแห้งไปจบนะ เามาหอดกับด่างไผ่หนึ่งเขาค้างมอหอดกันแล้วทีมงานเข้ามาสองคนเลยเออนอกกันซอนนี่มางซอนแล้วมบาบางซอนมาหลายกงไข่เล็ดกันทุกอย่างใช่ไปเน,น,นาะใหญ่กว่าอวันวานน,น้อยดิใหญ่ใหญ่เออกกันตกเลยเฮ้ยเมย์น่ะเตือนไม่ได้กกเลยกกเดินแขมวังนาผานี่กกอันเราเคยนะบ่าทางไปพี่จเจอพี่เพิ่งสายมือ ผ่านต้นผ่านต้นได้ปะใครเรียนนะผ่านผ่านผ่านสอนชั่มนี่นานมากตลอดเนาะไปนี่จักหมันมาณหม่าจักมาใหา่เธอไปพุ่นสุดท้ายปลาโล่พุไปยืมไหนโฮโฮเฮ็ดเรียบร้อยอีอครบเอาแล้วไหมครับเล่นแล้วไหมที่คำสอนเอาเชื่อคำสอนนะไม่โดนไม่โดนโอ้หพิ่นหมานอันนะ มันต้นกับมันไก่้มานจนพ่อนอี่อันคำสอนกะถือว่ามานสุดยอดนั่นไนี่ใช่ครถือว่าใหญ่ได้สำเร็จทุกทางดานว่าไงนี่พวกขมิ๊นองท่าทำมาดีทำใช่คนทำนี่กไก,ก่เนี่ยพารดุดนองปลาเล็กๆก็มูนแค่นี้กายกุ๊กไม้ยันมันปลาขึ้นไปอันน,อนี้น้องถือว่า,าสามหางนั่นไหมปลาเดี

เอ้าหาเนี่ยเจ็บท้องมาเฮ้อทำงานแล้วนี่ไ่ได้เจ็บเลยคือกินอืนเลยโมเจ็บว่านี้กินไม่ได้กินข้ากินแล้วก็ม่เจ็บอ่ะบ่อไอ้ไร่ม่เจ็บตินหญ้ากินข้าบ่อหอนท้องกิกับเจ้อาค่ห่านคนม่ห่านได้กินก็ห่อห้าวก็งั้นนะขามันแปดเนาะได้รู้ซองเถยืนกนั่งกไกลเเได้ระดับมาวันี้จริงนะอันนี้เยอไก่ได้กน Thôi Thôi thích thích phải... chế chế có tích đi có tích đi, thì tích tích bỏ tích tích Như vậy thì tích tích chạy tích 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 nhìn, tích có tích tích gì vậy tích đâu Nó khá tích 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 Nó to tích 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 ไก่สะตลุมนะป้าโตแต่ที่ันยังไม่เอยเพาะกุกนั่นน่ะมาให้นะเออเพราะเขาอน่นลุงพอจะดีมากอันดีรดน้ลุ่มล้ไก่สะลึกเป็นป้อเป็นแล้วอือฮโค้งง่ายช่วงอ่ะอง่ตัวนี้ได้มีอีกี่กะกน้อยกบยูเห็นแล้วแมบึง นั่นแหละช่งมีมเได้มีมาาเขาว,ว่าปีเลืนะจำโวกอาหารนัองพีปลีอยู่บงบไงอ่ะ <c oughs> กูเฉพาะแม่ยังย่าม้านดมนีได้แตะมะ่มาก็แแฉนี่มาคอยมานตลอดได้วันนี้นะแบบไปเออทีมงานมานเหมือ้อ่าอ่ะซะเท้เขาขา้าวเท้าน้ำก่อนมานีขา้าวก็สุกลว เธอวน่เรา,ผ,านนผ่านต้นผ่านต้นมันมีเอา,ก,อาก็ห ọ นะใสักอกเขาแล้วใกลได้มันเอาแบบนั้นได้ถ้ามียิ่งใกล้มานิ่งูะป้าไปอกกิ่ง้ไอ,ายอย่างนี้ให้ดื่อม่ะเยอแล้ววะดื้อกเนอันนี้บัง่ายนึงนีน้ำนีนนพื้นเส้นทอดผลาเอื่อยอ่ะ นั่นหมอพญางูเขาอย่างนี้นะพญางูยักษ์ขังพนที่เลิมันจนพนนะตอนเทลขะตอนเราปิ้นกว้างกว้างอ่าอ่าอ่านี่นไม่ได้เห็นคักปนันไหนเห็นนุ่มนุ่มนุ่มนุ่ะเห็นแต่นุ่มนุ่มนุ่มที่ได้ไมตีนุ่นุ่ที่ได้ที่เห็นคักไีไกลนกแันยกทีให้ดูให้กินกอนลอคนแล้วเลย เมนูเวยเมนี่นะเขาเห่ออย่บาวซื้อมาน้ามาคอยเขาเนี่ยจริงทำลายเขาคิดนะนะเขาคือลายแฮะเบื้องูไปได้เลยตัวใบมีคอยได้เลยมันมดดละข่อย่อกรดนะมาปาไมโถ่อยะงามพลล่องเบิ้งหันวิเศษเขาลายเงาที่ดีอเห็นงามแดงมันลงดินนะผม น yup. ี่จ okay, well, mm ิ hmm. yeah, ้งตรีนะจ้วงจ้วงยิงพี่เรามีปุ๊กเนาะทุกคนนั่นแหละเยอะกระจอบนะฮะพ่อยูเลยแล้วไปหาเฮ้ยมาสอนกันมีอยู่กันคอยหาเฮ้ยนะเอาโอเคเพื่อนน้อยจี้เยอยู่แล้วล่ะให้มาสอนจี้เข้ามาแล้วจะเห็นน้อยนี่เขาหาแม่เฮ้ยอยู่โอ้ย่าเสียโดมีได้จิ้งเจอะ่เฮ้ยย่่าเพน เลยโคพิงไหนบ่มันนะอ๋แม่อันฝรั่งได้เทลายรไก่กนีนะปลาต่อไสอนคืองานเลยกระครับด้หนี่มันรอสินเ้เยออก็มาเห็นน้อยันนี้ก่อต้นนีเอาเนื้อมันขึ้นเอาลูกมามันนีอ้ยจงเว้นมาโดียังเอามาหลายคนนี่กินอิ่มไหนดืม หลายคนบอและววมามันเยอะเรื่องกูลงไปปักกุไม้ก่อนมานั้นเลยหอมกุ้มนงอไปไปคือนีลุ้นน้ำจะเจอหอมอันนี้หอมเสือไปมเรงเลยเห็นนะออแม่ฝรั่งอ๋อมให้คนดูมาให้ดูนักดูส่นักน้ออุสารื่พนกเยจ้ะเมนเห็นเนี้วะนะเห็นเห็นโน่ะเม่เน นี่นะจำเหตุนี่นะงามนี่ก็เหาะนี่ก็อายุเห,หาะคุณบ่าวเท้าใดนออ้องนี่ผู้จะเอาเป็นโพอบเลเจะว่าญาเท้านี่โอน้น้องอ๋อนี่ญาเท้าแล้วไม่ต้อาไม่ญาเท้าเลยนี่รอไปเก้าเลยนี่นะคอยพูดจเท้าจะนี่คือเก้าอยู่นี่แต่ฉันเอาไมี พี่เก้าอยู่บะชอนได้ไป่าวผู้บ่าเท่าได้เอ่อโยชิกริงนสินี่คือมอที่หฮาเห็ดกินพอไหมพี่น้องนี่สีได้ไปกิ่นเลยเถิงในอ่ะเถิงในจันพร์่อนเลวก็ห่อตัวน,นึ่งตับไก่องี้ยตั้งๆเลยมีแบบโซนตัวนี้สีเ่ากัน ให้ทางทีมงานเขาแยกเรียบร้อยแล้วมีแต่สิปันนี่ยเขาเรียกว่าเข้มนะเอ้ามาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกินน้ำหลังจากที่กินข้าวกินน้ำยาก็าจะได้เดินทางเมื่อเสียงเพ้อเฮ้ยโอ้ยโอ้ยกอดก็ยู่ได้เมื่อยได้เมื่อก็ได้เขินกอดเก็บแล้วกอดหมู่นี่นะพาด้วยกอยมาก่อนเน๊ะ ง่ายอโคกพูดกันนรถลอห้องท่างห่ท่านห้อจกท่านหอทางบกบกมนาะมนมีทางแวะแบกเฮ้ยท่านหอท่านหอจทำทางกัน่อที่ตน้อยก็่าทางอยู่ขวามือตัวสุดทามก่อนมาชางช่างก็เนือทนห่อ้ำนั่นเนี่หมอพัดเรากินหมูนั่นนั่นแล้วนับไปห้งนั่นกันเูตะเนี่ย่างกายมันก็หนีชิมครบเป็งๆเลยใช่ นาวิกีดมันเลนมากก่งตัวงลม้อไม่ได้ยินเสียงมันีนะน้เอมันย่าย่ามันเลนมันเลมันเชื่อมันเลนมันเชื่อมียนคนบ่าันสูงสูงลอยอ่นต่อลมลมมันตัวพ่ลบนะหมูอยู่บนนั้นนี่สเลนมาเช่

ือวเครื่องของทุกชิ้นทุกอย่างที่ถือมาแต่บ้านเก็บแล้วเรียบร้อยพอแม่พี่น้องไปเกิดตัวเอาใส่เบาะรถนะแม่เต็มละมมาใส่กระตารถนะนี่ไปทิ้งนลยอ่ะมาดิสิได้เดินทางเมื่อก่อนพอมะพี่น้องโอ้ไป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 ลยนะไปานลบอ Ô oh, bác đạp nó cầm mì màn nè chú rồi đấy Ở đây nè, hả? Ở đây nè Máy ăn Nhiên ồn một cái lời Ăn ồn À, ăn à. Có ngọt Đây vừa đó Đây vừa đây ăn Cái ị Tớ nâng, gạo cả có hồn tớ nâng Gạo bóng phòn tớ nâng Phòn Thì đây vừa đèn cả à, mà. À, Bỏ mà đi mà ăn cả phút Nhi mà nó cứ hoàn tồn đào mà Ôi, vội cho chú Ác à đại, màn màn พบกันจากคนวันเพิ่งไปป้าครับรถไฟขึ้นเอามาไปน่ำนะ <c oughs> ต้องมาเพิ่งสามสี่โมงเออเริ่มมาเล่นได้ไปเลยโซนนี้เพิ่งประจำอยู่ไหนอยู่หน้าไปได้ เรียบร้อยแบบนี้หอนขานาดไ,ปไปด่น้องเอ้ก็ว่าสืบกหอดเลยมากระสิเอาเนี่ยกินขึ้นไหวก่อนได้ลายดอกปรียเขาน้อยพื้นเทพื้นอยู่มัดแล้วบ่ปูนต้นหนึ่งนะเอามาไม้บ่นนั่นนะ่ะเออไปชิวคช่วยเของค่อก่อน กินมาฟ้าละเม็ดคนนี้ได้กุ้งกินยี่บ่ใช่ไหมเอ๊ะมันกะสามีและงามนี่สี่คนแล้วกะไก่องค์หนึ่งพี่น้องเลยเอาได้แล้วแล้วยี่โดเจ้านะเอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวสิไปหาพักผ่อนกันจรน้อยจังลงเฮดเวทนำข้าวเจ้าเอ๋ออะไรใดกับวิดีโอนี้กะสิได้ปิดไว้เช่นนี้เลยขโมกขับใจหลาย